จ้ะพี่น้อง แปดนาที นุ่มพี่น้องจ้า สูตรนี้นี่รับรองว่านุ่มแล้วก็อร่อยจ้า เดี๋ยวยายโสสิเอามาซิมมึงก่อนจ้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขนมปังธรรมดาอันนี้ไว้พ่อใหญ่กินกับอ่าชีสนะจ้ะยามมื้อเช้า อันนี้ของยายโสจ้ะ ว่าสิพามาเฮ็ดขนมปังเนาะจ้ะขนมปังอ่าไว้ถาฝรั่งกินพี่น้อง ที่ข้าหมู่พ่อใหญ่อันมาเบิ่งบอลเบิ่งหยังจังซี่นะเขาเจ้าพ่อเขาเจ้าได้กินจังซี่นะเฮ็ดขนมปังแบบง่ายๆสไตล์ยายโสจ้ะมาเบิ่งจ้ะอิหยังในวัตถุดิบของเฮานะจ้ะก็สิมีเนยนะจ้ะเนยแล้วก็ยีสต์นะจ้ะแล้วก็แป้งอเนกประสงค์จ้ะแป้งขนมปังแล้วก็ นมข้นจืดนะจ้ะแล้วก็ไข่จ้ะแล้วก็เกลือ แล้วก็ในงาไว้ทะโรยจ้ะพี่น้อง เมล็ดงาจ้ะบ่ใส่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวยายโสสิมาละลายเนยก่อนจ้ะ ยายโส ละลายเนยก่อนนะจ้ะจ้ะตอนนี้ยายโสก็ละลายอ่าเนยแล้วเนาะจ้ะตอนนี้ก็สิเอานมข้นจืดใส่นะจ้ะส่วนผสมของเรา ใส่สองช้อนสองช้อนครึ่งนะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ยายโสก็เอานมกับเนยมาอุ่นอีกเที่ยนึงเนาะจ้ะพอให้อุณหภูมิเพิ่น ประมาณเจ็ดสิบองศาพี่น้องเพราะว่ายายโสสิเอายีสต์ใส่เนาะ เอามือจุ่มเบิ่งก็ได้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะ ยีสต์ใส่ นี่ เราเอา ยีสต์ใส่แล้วก็ประมาณจักสิบนาทีเนาะจ้ะให้ยีสต์ทำงานก่อนจ้ะ นาทีผ่านไปจะเห็นบ่ยีสต์ก็สิทำงานเนาะจ้ะนี่ประมาณนี้เนาะ เราก็มาเทใส่ภาชนะเลยจ้าบาดที่นี้ หนึ่ง เดี๋ยวยายโสสิใส่จักหก หกช้อนตวงก่อนเนาะจ้ะสอง สาม สี่ ห้า หกเนาะจ้ะ ทุบใส่นี่เลยจ้ะง่ายๆ แล้วก็เกลือใส่จ้ะเหลือนิดนึงเพราะว่ายายโสใส่เนยเข้มเนาะจ้ะเพิ่นอาจจะเข้ม ใส่นิดนึง โคเล่โคเล่เลยจ้ะยายโสสีสูตรนี้ยายโสสีบ่นวดแป้งเลยจ้ะพี่น้อง ได้มักแป้งแข็งขนมปังแข็งจักหน่อยจังซี่ก็เพิ่มแป้งได้เด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดมักขนมปังที่ บ่แข็งปานใดจังซี่ก็ ประมาณนี้จ้ะ นวดพอให้เพิ่นส่วนผสมเข้ากันเนาะจ้ะ พลาสติกแรปมาคลุมไว้เนาะจ้ะ ประมาณ ให้แป้งเพิ่น ให้ยีสต์เพิ่นทำงานจะให้แป้งฟูขึ้นอีกเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่าสองชั่วโมงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าแล้วแต่อุณหภูมิห้องจ้ะถ้าอุณหภูมิห้องห้องร้อนจังซี่ อากาศร้อนจังซี่ก็ บ่ต้องใช้เวลาโดนจ้ะประมาณสามสิบนาทีก็ได้เนาะแต่ว่ายายโสก็สิหมักไว้ ก็สิ เอาทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ จ้าตอนนี้แป้งเฮาก็ทำงานแล้วเนาะจ้ะ ยายโสทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องประมาณนี้เลยจ้ะ นี่เฮามาบีบเบิ่งนี่ แป้งก็จะพองอีกหนึ่งเท่าตัวนะจ๊ะนี่ ถ้าเฮา ใส่ปริถ้าเฮาใส่ส่วนผสมที่ พอดีพี่น้อง แป้งนี่สิบ่เหนียวบ่หยังเด้จ้ะนี่ นี่เดี๋ยวยายโสก็สิมาปั้นเนาะ แป้งสิบ่เหนียวติดมือจ้ะเพราะว่าเฮาใส่ส่วนผสมพอดีแล้วเดี๋ยวนวดไล่ลมเพิ่นจักหน่อยจ้ะ ยายโสบ่ไปเฮ็ดขนมปังนี่สิบ่ใส่เครื่องปั้นเครื่องหยังเด้จ้ะนี่ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ แล้วก็มาแบ่งก้อนได้จ้ะว่าเฮาสิเฮ็ดก้อนส่ำใดเนาะแบ่งเองจ้ะ ภาชนะเฮาก็ใส่ตามสะดวกเลยจ้ะมีอันใดก็ใส่อันนั้นแหละจ้ะง่ายๆ มักก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็เฮ็ดไปจ้ะนี่ ปั้นแป้งก็ ประมาณนี้แหละจ้ะนี่ บีบบีบบีบโปมือจังซี่เด้อพี่น้องมือมือเฮ็ดจังซี่ได้ไหมเด้อนี่ จะบาดนี่ ยากพี่น้องใส่ว่างเลยจ้ะ อันนี้ยายโสได้หกก้อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวสองก้อนนี้ยายโสก็สิมา ใส่ใส่ปูอัดไว้ถ้ากินเองจ้ะพี่น้อง ใส่ไส้ปูอัดจ้ะ นี่ยายโสก็สิประมาณนี้จ้ะ เนาะเพราะว่ามันก็บ่มีเวลาสิลงเวลาอยากกินจังซี่ยายโสก็เฮ็ดกินจ้ะ จ้าตอนนี้ขนมปังเฮาก็ปั้นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสิพักไว้อีกสามสิบนาทีแล้วก็หาแนวคลุมไว้เนาะจ้ะเนาะใส่พลาสติกแรปคลุมไว้จ้ะพี่น้อง คุมไว้อีกจ้ะ จ้าตอนนี้เราก็วอร์มเตาไว้รอก่อนเนาะจ้ะก่อนจะอบขนมปังเฮายายโสสิตั้งอยู่ สองร้อยยี่สิบองศาเนาะจ้ะ ความร้อนเพิ่นเนาะ แต่ละเตาแต่ละเตาอบแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะพี่น้องอาจจะร้อนบาง บางบ้านก็สิร้อนบางบ้านก็สิบ่ร้อนบ่เท่ากันจ้ะเบิ่งกะเบิ่งเตาเจ้าของเอาเนาะจ้ะประมาณสองร้อยยี่สิบองศาจ้ะ จ้าตอนนี้ก็เวลาผ่านไปสามสิบนาทีนะจ้ะเดี๋ยวยายโสสิมาเปิดเบิ่งจ้ะ ดูขนมปังเตรียมจะอบจ้ะ ไข่กันเนาะจ้ะที่เห็นเหลืองๆนี่คือว่าเราผสมไข่เนาะจ้ะ ไข่นี่ยายโสสิใส่ทั้งลูกเลยนะจ๊ะ เพื่อบ่ให้ขนมปังแตกแล้วก็สีสันน่ากินนะจ๊ะเนาะ ขนมปังเราก็สิก้อนน้อยก้อนใหญ่ยักน้อยจ้ะ จ้าถ้าไข่เรียบร้อยแล้วเราก็เอา เมล็ดงาโรยเลยจ้ะ แต่ตามความชอบเนาะจ้ะไผบ่มักก็บ่ใส่เนาะ เดี๋ยวยายโสสิเอาลงอบเตาอบอบอยู่ประมาณแปดถึงสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ขนมปังเราก็อบเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะยายโสอบอยู่ที่แปดนาทีเนาะจ้ะพี่น้อง แปดนาที นุ่มพี่น้องจ้ะ สูตรนี้นี่รับรองว่านุ่มแล้วก็อร่อยจ้ะ เดี๋ยวยายโสสิเอามาซิมมึงก่อนจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขนมปังธรรมดาอันนี้ไว้พ่อใหญ่กินกับอ่าชีสเนาะจ้ะยามมื้อเช้า อันนี้ของยายโสจ้ะ เนื้อขนมปังสีนุ่มจ้ะพี่น้องนี่ นุ่มมากจ้ะ เดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าสิแซ่บบ่จ้ะ ฮ้อน แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยหอม หอมเนยจ้ะ เดี๋ยวเด้อสูตรนี้รับรองว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง บ่ต้องนวดแป้งจ้ะ เอาละจ้าคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งตั้งต้นจนจบนะจ้ะขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดี